สบายดี สบายดีอีกรอบ พ่อค้าคนเก่าว่าซะ เฮ็ดมื้อสิเฮ็ดบุญละหาเห็ดมาขายให้ว่าซะ พอดีเลยเหมาะที่ซื้อไว้ใส่พาข้าวอันนะ
เพิ่นไปยาก เพิ่นไปหาแนว
แม่น
ย่านเพิ่นยาก ย่านเพิ่นลืม
เพิ่นเอาสดๆ มาแต่ฟาร์มว่าซะ สาวแพงก็สิเว้าถี่ๆ นะพี่น้องเอ้ย เพลงอยู่วัด มื้อนี้ราคามันลงแล้วเนาะ งวดก่อนโลละ 40,000 มื้อนี้โลละ 35,000 ว่าซะ สาวแพงสิซื้อไว้ 10 โลพี่น้อง ซื้อไว้อันนี้นะ นึ่งใส่พาข้าวบ่ หรือสิเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มนี่จั่งแซ่บ เฮ็ดส้มเห็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บได๋
เฮ็ดส้มก็แซ่บ
เออ เฮ็ดส้มไว้ใส่พาข้าว พาข้าวอันยาคู ยาพอ เอา 10 โลก่อน เห็ดส้มพี่น้องเอ้ย อุดหนุนซอยเพิ่นแน่ เพิ่นแก่มาตั้งไกล มาแต่บ้านใดเกาะ
คนก็บ้านนครแก่นน่ะ เห็ดน่ะ เอามาตั้งแต่พุ้นนะ
เออ คนทางหนองขอนแก่น
เพราะว่ามันเห็ดอัน
ซื้อ 10 โลซอยเพิ่นพี่น้อง 10 โล 10 โล
ก็จักบ่หลายดอก ยังประมาณ 10 โล แต่ก็สิ เอาก็เอา
หมากถั่วก็มีอีกเนาะ
ถั่ว 5,000 กีบ
มาลูกสาวข่อยนึ่งข้าว ผู้ถ่านกะแตกกระจุกระจุย ปา คือใส่น้ำหลายแท้ อุ่นข้าวเย็นก็ได้
มันจะเป็นอุ่นข้าวนั่นนะ
เออ ใส่โอเดียว โอปลายๆ ก็พอ ปา นึ่งข้าวแล้วล้างถ้วยเด้อ เอากระซ้ำห้องนะแม่ หวดนะลูก อย่า
นี่ หาเก้าอี้อะ
โอ้ถอกลงนั่นน่ะบ่
ใช่
อ้าวคือว่าแม่สอนให้ซาวเอา ถอกลงนั่นน่ะก็มักขี้หินมันก็ลงนำล่ะวะ แม่บอกว่าเงี่ยงเงี่ยงแล้วซาวเอาแบบนี้ มักขี้หินก็ลงนำล่ะวะ เบิ่งลูกสาวหนึ่งเข่า เอาใส่โอมาหวดอีกบัดนี้ เออเอาอีกโอหนึ่ง เอาอีกโอหนึ่งละพ่อบัด โอเค อย่าสิกดิโอ้ยหุกเนี่ยเด้อขี้ไข่ในแข่งในตีนนะดูผู้ดำปื้อๆ มันก็สิแตกแล้วหนังนะ
มันแตกเลยสิ
หืม
ถ้ามันมีขี้ไคได้เดี๋ยวมันแตกสิ
สิไปอยู่วันเกิดน้องอาเต หนึ่งเขาแล้วแล้วล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วเลยจังเขาอาบน้ำเขาสุกแล้วเขาอาบน้ำเด้อ หุกขี้ไข่ในคอนำเด้อในคอในตีนนำเด้อ มึงดูนี่มันสิเป็น โอ้มันสิเกิดขี้ไข่หลวงแล้วนี่ เอ้ย ผู้สาวหนาว
มันหนาว
หนาวเฮาบ่อาบน้ำก็แล่นกายเฮาบ่หุกขี้คมขี้ไข่ เอามาใส่หม้อหนึ่งเลยนะแม่เอาไปยังอ่ะนะ ตั้งเซิงๆนะมันเงี่ยงนะ บ่หวดนั่น โอ้ยแฮงกะเงี่ยง ไม่เห็นบ่เออนั่นแหละเซิงแล้วบัดนี้ ข้าวมันหลายแล้วข้าวเย็นบ่ต้องอุ่นใส่มื้ออื่นจัง มื้ออื่นจังใส่ ล้างถ้วยล้างชามแล้วแล้วก็อาบข้าวอาบน้ำบัดนี้
แล้วก็เห็นยัง
อาบน้ำแล้วก็แต่งโตว หาว่าสิไปวันเกิดน้อง แม่ใหญ่
ว่าสิไป วันเกิดบ้านน้อง
ฮะ วันเกิดน้องวันเกิดน้องอาเต้ ป้าน้ำมูก บอสสบายดี มึงดูผู้เป็นหวัดไข้อีกแล้วนะ อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว ปรับบ่ทัน เป็นหวัดไข้แตก ไปเอาผ้าอ้อมเช็ด ไผสิถูไปแนวนั้น
ถูไป
แล้วก็อัน หล่าคือใส่น้ำหลายแท้ลูก ก้อยน้ำสไลด์นะคือใส่น้ำหลายแท้ ผัดแล้วแล้วก็ถิ่มใส่กระซ้ำน้ำหนึ่งล่ะบ่ หรือสิกองไว้ไล่ต่างหากบ่
น้ำหนึ่งน้ำสอง
เออ น้ำหนึ่งน้ำสอง
แล้วก็ย้องกิน
แม่ใหญ่เขียวโทรมาพี่น้อง เออ แชทมา เพิ่นให้ออกไปวันเกิด ถ้าฟังเบิ่ง จักไผแหน่สิไปบ่ไป ลางเทื่อก็สิให้อีหล่ากับบอสไป เออ บูมไป
อย่าไปเด้อ
เออ
อย่าไปเที่ยวทะเล
ฮะ
อย่าไปเที่ยวทะเล
อย่าไปเที่ยวทะเลบ่ แม่นบ่
แม่นครับ
ไผอยากไปเที่ยวทะเลนะ
บอส
บอส อยากไปแฮงบ่ บ่ลูก พี่หันมาเว้าพี่ อยากไปแฮงบ่ อยากไปแฮง เจ้าบ่ถ่าย เจ้าบ่ถ่ายใส่ห้องน้ำ เขาบ่ให้ไปดอก เออ เจ้าบ่เข้าถ่ายอยู่ห้องน้ำ เขาบ่ให้ไป อยู่ประเทศนอกเขาให้ถ่ายใส่แต่ห้องน้ำ in toilet
พูดดิ
หืม
พูดดิ
เออ เขาให้ถ่ายแต่ห้องน้ำ มันห้ามถ่ายอยู่เฮือน บ่ถ่ายใส่ดิน นี่ล่ะ เอาเก้าอี้ไปนั่งนี่ล่ะ เอา น้องเอามาให้อันนี้ อ่ะ ระวังมันเปื้อนหันจับนะ ไล่ให้สะอาดเด้อ ถ้าบ่สะอาดแล้วก็ไล่จนมันสะอาด จนมันเบิดพอง
เอ้า ปลาหยังก่อน โอ้ย นึกว่าปิ้งปลานิล ปลาบูนะบ่
เจ้าอยากต้นนะบ่ เจ้าอยากปลาใด บ่ เจ้าอยากปลานิลหรือปลาบู บ่แล้วให้เลือกนี่ เออ อย่าเฮ็ดลูก มันสิล้ม อย่าเฮ็ด นี่ ปิ้งปลาบู จ้ำพริก แจ่วน้ำปลา เออ แจ่วน้ำผัก เออ เดี๋ยวสิเอาให้
เฮ้ย เอ้ย
ระวังมันขูดเด้อ
นี่ผู้
มื้ออื่นก็สิได้เข้าเมืองพี่น้อง หาซื้อกับข้าวกับปลา หาซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย ซื้อผักซื้อหญ้ามาใส่พาข้าว พาข้าวตอนเพลของวันที่ 25 เพราะว่าศรัทธาก็คืออ้ายแมทธิวเนาะ ทาง USA
ไปโตเกียว
อ่ะ สาวแพงก็สิขอจบคลิปไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวแพงแหน่เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี อ่ะ อีหล่าเริ่มเฮ็ดเวียกปฏิบัติแล้ว แล้วก็อาบน้ำอาบใน หุกขี้ไคลนำเด้อ ในคอกับหูนะเด้อ กับในอันนั้นนำเด้อ แข้งขาเด้อ มันหนาวแฮง <laughs> จะบ่ได้หุกฮอดขี้ไคล บางมื้อเขาก็บ่ได้อาบฮอดน้ำ <laughs> อาบมื้อหนึ่ง บามื้อหนึ่ง สาวแพงก็อาบคู่มื้อ สาวแพงก็ห่วย บางมื้อก็อาบแต่ยามเช้าเลยพี่น้อง ยามแลงก็ทำความสะอาดเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> หนาวเนาะ แนวปรับน้ำอุ่นก็บ่มี สิมาลำบากต้มน้ำอีก